ยิ้มแย้มทีวีอย่าลืมกดติดตามกระดิ่งด้วยนะ ตามด้วยกระดิ่งนะ
นี่สวัสดีค่ะ วันนี้หนูยิ้มหนูแย้มพามาดูต้นผักและต้นผลไม้ที่หนูยิ้มหนูแย้มปลูกนะคะ ตอนนี้ได้กี่อาทิตย์แล้วเอ่ย
สองอาทิตย์
สองอาทิตย์แล้วมาไปดูดีกว่ามันโตเท่าไหนแล้วเนี่ย ลองวัดดูสิ
ไม่ตัก
หนูยิ้มลองนั่งลงค่ะ เท่าไหนแล้วคะ
เท่านี้แล้วค่ะ
โอ้หนูยิ้มนั่งลงสิคะ
ผักบุ้งแต่แต่ผักบุ้งอันหนึ่งมันมีเปลือกอยู่เลย
โอ้
มันจะเปลือกมันหลุด
ตอนนี้ผักบุ้งของหนูแย้มนะคะ ได้สองอาทิตย์แล้ว
มันจะเปลือกมันหลุด
เปลือกมันหลุดหมดแล้วใช่ไหมคะ
แค่เปลือกแต่มีอันนึงที่ยังไม่หลุด อันนี้ อันนึงที่ไม่เหมือนเพื่อน
อ๋อ ไหนคะ
อันนี้
อ๋อ ที่ไม่เหมือนเพื่อนนะคะ เพราะว่ามันมีอะไรเอ่ย
เปลือก
ยังมีเปลือกอยู่นะคะ
อืม
ยังมีเปลือกอยู่ โอ้ สูงขึ้นเยอะมากเลย แล้วของยิ้มบ้างค่ะ
มันจีมันล้ม
ของยิ้ม
ล้ม ล้ม
ของยิ้มเป็นไงบ้างคะ
ล้ม ล้ม ล้ม
มันเป็นยังไงนะ
ล้มลงเลย ล้ม ล้ม ล้มมาเลย
<laughs> เพราะว่าต้นของหนูยิ้มเป็นต้นที่เรียวยาวใช่ไหมคะ โดนลมพัดช่วงนี้มีพายุ มันก็เลยล้มนิดหน่อยแต่มันตายหรือเปล่า ไม่ตายใช่ไหมคะ ใช่ โอ้ มีกี่ต้นเนี่ย ลองนับดูซิของหนูยิ้มอ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดหนึ่งมันหนึ่งมันยาวหนึ่งสองของหนูยังงงหมดมันปนกันแม่จ๊ะของหนูยังงงหมดมันพันกันแม่จ๊ะมันพันกัน
โอ้ของหนูแย้มมันเยอะเกินเลยนะไม่ได้เหรอคะ
ของหนูยังงงหมดเลย ใช่
ยาวเท่าไหนแล้วเนี่ย วัดเป็นหรือเปล่า
ยาวเท่านี้แล้วค่ะ
<laughs>
เมื่อกี้มันอยู่เท่านี้ พอมันถุงมาถุงถุงมาเรื่อยๆถุงมาเรื่อยๆถุงมาเรื่อยๆโอ้จะเป็นอย่างนี้
อ๋อเหรอคะ ของหนูยิ้มเหรอคะ หนูยิ้มเป็นใบลักษณะแบบใบแบบไหน
ไม่แต่อันนี้ไปแบบอ้วนแม่แต่มันหลุดมันหลุด
ไม่เป็นไรค่ะ ของหนูยิ้มเป็นใบแบบไหนนะ อ้วนๆ แล้วก็อะไรนะ
แม่แต่ใบนี้มันหลุดไปแล้วถัดถัด
อ้วนๆ แล้วก็อะไรนะ สั้นๆ ใช่ไหมคะ ของหนูแย้มนะคะ เป็นใบแบบไหน
ทันทัน
ของหนูแย้มนะ ใบยาวๆ เรียว
เรียวทันทัน
ๆ วันนี้รดน้ำหรือยังคะวันนี้
ยัง
ไม่ต้องรดก็ได้เนาะ
รดน้ำแล้ว
เพราะว่า
รดน้ำแล้วค่ะหอย
ฝนมันตกแล้วค่ะ
หอยหอย
อุ๊ย มีหอยด้วยเหรอคะ
ใช่ตรงนี้หอยอะไรหอยอ่ะ
ฮะ
ยิ้มอยากจับหอย
เราไปดูสิ ไหนอะหอยไหนอะ หอยทากหรือเปล่าคะ
หอยทาก คุณแม่ขาอยากจับ
จับได้เหรอคะ ไปดูสิ
ให้คุณแม่จับ อยากให้แย้มจับให้ ไม่ได้ โอเค ยิ้มก็เหยียบก็เหยียบก้อนหินอย่างนั้นอย่างนี้สิก็เหยียบก้อนหินก็เหยียบก้อนหินอย่างนี้สิ ก็เหยียบสิก็เหยียบก้อนก็เหยียบที่มันเป็นอย่างต้นหญ้าอย่าง
เหยียบอิฐบล็อกค่ะ
ก็เหยียบอีกบอกหนัก ไม่ได้จะให้คุณแม่หยิบ
ไปสิ ก้าวเข้าไปค่ะลูกก้าวเข้าไปก้าวเข้าไป
ก้าวเข้าไป
ก้าวเข้าไปลึกๆค่ะอ่าเข้าไปอีก อ่าอย่างนั้นแหละค่ะเข้าไปเลย
เดี๋ยวจะช่วยตักนะ
เออย้ำช่วยจับย้ำช่วยจับไว้ไม่ให้ยิ้มล้ม อ่าแล้วนั่งลงไป
แล้วนั่งลงไป
นั่นง่ายจับไว้จับไว้
จับไว้จับไว้จับไว้
มันตายแล้วหรือเปล่าคะ
มันตายแล้วแต่เหยียบได้ มันจะจะเอาหอยทาก
ระวังนะ
โอเคเป็นผู้ใหญ่แล้วค่ะ มันจะเอาหอยทากให้หน่อย มันแอบอยู่ อืม ครับ อืม อืม พยายามไม่ถอนอัน จะยิ้มอีก ได้แล้วค่ะหอยหนึ่งอันแล้วหอยอีกอันหนึ่ง ยิ้มจ้ะ ถ้าเอาหอยอีกอันหนึ่งนะ คุณแม่ดูกระดอนเต่าที่กระดอนเต่า
ไหนคะกระดองเต่า <laughs> จริงเหรอกระดองเต่า <laughs> มันเป็นก้อนหินหรือเปล่าคะแต่มันคล้ายๆกระดองเต่าใช่ไหม
กระดอนเต่า แต่มันเป็นกระดอนเต่า
คล้ายๆค่ะเขาเรียกว่าคล้ายๆ
แต่มันเป็นกระดอนเต่า แต่ คุณพ่อเปิดกระต่ายอยู่บุญพาทีให้ดูแล้ว
มันกระต่ายอยู่บนดวงจันทร์ใช่ไหมคะ
ไก่
แล้วเมื่อกี้หนูแย้ม
ไม่ใช่เห็ดเห็ดพิษ
ไหนคะ
เห็ด
อ๋อเห็ดมีพิษหรือเปล่าแม่ไม่รู้จักอย่าไปแตะนะคะ
เดี๋ยวอะไร เห็ดพิษเดี๋ยวอะไร
เดี๋ยวมันเดี๋ยวถ้าจับไปแล้วเอาเอามือไปเข้าปากไปจับโดนนั่นโดนนี่แล้วเข้าปาก มันก็จะตายไงคะลูกเพราะว่าคุณแม่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเห็ดอะไร เราไม่รู้จักเรามันก็ไม่เสี่ยงดีกว่านะฮะ
เห็ดฟาร์ม เห็ดฟาร์ม
เห็ดฟาร์มเหรอคะเห็ดฟางค่ะ
เห็ดฟาง
ค่ะถูกต้อง
เห็ดฟาง
ใช่เหรอคะไม่ใช่ค่ะ
ใช่สิใช่เห็ด
เห็ดฟางเห็ดฟางมันต้องอ้วนสั้นๆอืมค่ะ
เห็ด เห็ด
อันนี้มันเรียวยาว
เห็ดเหมือนแตงโมเลย
<laughs> ใช่ค่ะ
เห็ดเข็มทอง
นี่ค่ะเห็ด
เห็ดเข็มทองค่ะ
ใช่เหรอคะ ไม่ใช่ค่ะ
ใช่สิ
แม่คิดว่ามันเป็นเห็ดพิษหรือเปล่า
เห็ดพิษ ไม่จะใช่สิเห็ดพิษ
ใช่ไหมคะ
เห็ดพิษใช่
อืม หนูยิ้มหนูแย้มอย่าไปจับนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะโดนเข้าปากมันก็จะตาย ไหนล่ะคะเห็ดพิษมีมีกี่อันเนี่ย อย่าไปแตะนะ
หนึ่งท้องมีมี
นับ
มีเล็กด้วย ยิ้ว
เมื่อกี้ เมื่อกี้ชวนคุณแม่หลังนะ อยากจะมากินอะไรนะ
จับจับมัน
เก็บอะไรนะ
เก็บ
เก็บอะไรนะ
เก็บมันเบอร์รี่ มันเบอร์รี่สตรอเบอรี่
ไหนคะ ดึงออกมาสิ มีกี่อันตอนนี้มีกี่อัน
หนึ่งอันหล่นไปแล้ว
อ้าวหล่นแล้วเหรอ
ใช่
เอาไปล้างน้ำ เออไปล้างน้ำเร็ว เปิดปิดยังไง นี่ต้นมันเบอรี่นะคะ ตอนนี้มีลูกออกเยอะเลย แต่ยังไม่สุก แต่มีอีกลูกหนึ่งที่สุกแล้วใช่ไหมคะ นั่น มีลูกหนึ่งที่สุกแล้ว หู แบ่งกันนะคะ มีอันเดียวที่สุก หนูยิ้มหนูแย้มรอคอยมาตั้งนานแล้ว รสชาติเป็นไงคะ
เปรี้ยว
อู้
จับตาข้างเดียว
อร่อยไหมคะ
เปรี้ยวแบบฉดๆเปรี้ยวแบบฉดๆ
อ๋อ เปรี้ยวแบบสดๆเลย <laughs> แล้วหวานไหมคะ มีหวานไหม
หวานค่ะ แต่เปรี้ยว
อ๋อ แล้วไปดูอันต่อไปที่มันจะสุกดีกว่าเนาะ ดูซิมีอีกไหม อันที่กำลังจะสุกต่อไป อันต่อไป
ดูข้างบนอันนี้อันนี้ได้ใช้ได้ใช้
อ๋อ เหรอคะ
ใช้มัน
อ๋อ ด้านซ้าย
เปรี้ยว จะใช้
อันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่ นี่ อันนี้ก็จะเริ่มต่อไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ อู้ หนูยิ้มหนูแย้มต้องมาดูบ่อยๆนะคะ อู้ อร่อยไหม <laughs> ค่ะ โอเค
อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยนะ